ถ่ายยังไงดีวะให้เขารู้ว่ามันเป็น GR ที่คุ้มมากอะแต่งไม่ถึงแสนอะ
เดินมาทำไมเนี่ย
ถ่ายยังมา <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาดูครับ Fortuner 2.4G ครับที่แปลงเป็น GR Sport นะครับสีดำ แบบนี้เลยนะฮะจะมีขาวมีเทาปะปนด้วยช่างมันไม่เป็นไรมาดูกันนะฮะ เริ่มจากไฟครับผมไฟนี่คือไฟ GR Sport นะครับสีอย่างนี้เลยเป็น LED นะครับเป็น3แง่งนะ มาด้านล่างครับผมด้านล่างเป็นเขี้ยวนะครับไฟตัดหมอกสีดำนะครับ ดำ ช่องลมก็ดำนะครับนี่ดำหมดเลยนะฮะดำหมดเลย ดำหมดเลยนะครับมี แบช GR Sport ด้วยนะครับอันนี้คือมาให้เลยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนโลโก้เป็นแก้วก็ได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการให้มันหรูให้มันหราเหมือน GR แท้ๆก็เปลี่ยนเป็นแก้วได้ สำหรับใครที่งบไปถึงก็ไม่ต้องทำก็ได้ครับไม่เป็นไรอันนี้เราไม่ได้บังคับนะครับ มาส่วนที่2ครับมาเรื่องล้อเนาะโอเค ล้อคือล้อ20นะครับของ Legender นะครับตัวนี้คือของ Legender นะของ GR Sport ไม่มีของนะครับของจะขาด แต่ว่าถ้าใส่ก็สวยกว่าแน่นอนครับแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่ขี้เหร่นะ ขาวดำนะครับ ไซส์20นะครับ ตรงนี้ครับพิเศษปกติแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำ ดำแบบดำดำด้านดำด้านนะอันนี้คือดำเงานะครับมันก็จะค่อนข้างเข้ากับตัวสีรถนะครับรถมันเงาอยู่แล้วตัวนี้ก็เงาตามนะครับ เมื่อแปลงหน้าแล้วตัวนี้ก็แปลงตามนะครับสีดำ บันไดครับอันนี้คือบันไดเดิมนะฮะบันไดเดิมตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะฮะใครอยากได้บันไดสีดำนะครับหมดเลยก็ได้นะครับแต่ว่าลูกค้าท่านนี้เขา มองว่ายังไม่เปลี่ยนดีกว่าเขาก็เลยยังไม่ทำนะครับมันก็ดูแบบ แปลกตาดีไหมฮะ ต่อไปครับ มือเปิดนะครับสีดำปกติแล้วอ่ะตัว G นะครับไม่ว่าจะสีอะไรก็ตามเนี่ย G จะเป็นมือเปิดสีโครเมียมมากับรถเลยนะครับแต่ว่านี่คือสีดำ แต่ตัวนี้ยังไม่หายนะครับตัว keyless นะครับยังอยู่นะครับ ยังอยู่ ตรงนี้เราทำดำไม่ได้นะเสียดาย ทำเป็นสีเดียวกับตัวข้างล่างอยู่เนาะทำดำไม่ได้ครับ โอเค มาด้านหลังครับ มาด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็น คาดเอวสีดำนะครับก็ดำเลย สังเกตว่ามันดูดุนะ ดำหมดเลยนี่ก็ดำนะครับนี่ก็ดำนะครับนี่ก็ดำนะฮะนี่คือการแปลงท้าย GR นะครับจะมีบั้งอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มี เซ็นเซอร์ท้ายนะครับแบบ built-in เลยนะตรงนี้ข้างล่างนะครับ โอเคคันนี้ ท้ายไฟฟ้าด้วยนะโอเค
เดี๋ยวเซลแจ็คอะสาธิตการใช้เท้าเตะ ให้หน่อย
อ๋อท้ายไฟฟ้านะครับคือมัน เราติดตั้งให้ได้นะครับแล้วก็มี kick sensor ให้มาด้วยนะครับ เตะดู
เฮ้ยเตะด้านไหนอ่ะ
เตะด้านนี้ครับ ผมเตะทีเดียวผ่านนะผมบอกแล้วผมเตะเซียนที่สุดในโชว์รูมนะครับก็วิธีการเตะนะครับง่ายๆก็คือเตะ แล้วก็ออกมาเลย ไม่ต้องค้างเตะทีเดียวนะครับ ถ้าเบื่อการเตะนะครับคือเราไม่ได้ถือของอะไรก็กดก็ได้ครับง่ายๆกดทีเดียว นะครับ
เออแลดูง่าย
ง่ายๆเนาะ โอเคมาด้านหน้าครับ ด้านในครับรถมันมีในส่วนของ Paddle Shift อยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องยุ่งกับมันนะมันมีอยู่แล้วแต่ติดตั้งเพิ่มอีกก็คือ การ Cruise Control นะครับแต่คันนี้ไม่มีนะลูกค้าไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับคันนี้ไม่มีนะครับ ก็ลูกค้าไม่ได้ request อะไร นะครับซื้อเพิ่มได้ครับตัวนี้ก็ใช้ได้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มีบลูทูธนะครับมีระบบ multifunction ทุกอย่างครบนะครับแล้วก็มี อันนี้คือเราแถมบ่อยมากนะครับปลอกหุ้มเข็มขัดให้น่ารักนะครับเวลาแบบใส่ belt ไม่ต้องแสบคอนะครับ โอเค มันด้านหน้าครับหมดละ ครับนอกจากที่ด้านหลังเป็นโลโก้ธรรมดานั้นเราเปลี่ยนเป็นแก้วได้นะครับ พี่ตัดออกเอง พี่จบเลยดีกว่าง่ายๆ
It's you and me.